สวัสดีครับเด็กๆสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการนำไฟฟ้า การนำไฟฟ้าจะไม่เหมือนกับการถ่ายโอนความร้อนนะ การถ่ายโอนความร้อนมีสามอย่างใช่ไหม แต่การนำไฟฟ้าเนี่ยมีอย่างเดียว ไม่มีพาไฟฟ้า ไม่มีแผ่รังสีไฟฟ้าไม่มีนะครับ มาเรามาพูดคุยกัน อันดับแรกนะครับ นี่การนำไฟฟ้าคืออะไรใช่ไหมครับ มี เพื่อนๆให้นิยามมาแล้วว่าการนำไฟฟ้าคือการที่วัตถุยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ถ้าอันไหนที่ยอมให้ไหลผ่านได้ดี เขาจะเรียกว่าตัวนำ ถ้าอันไหนที่ ไม่ยอมให้ไหลผ่านนะครับ เราจะเรียกมันว่าฉนวน สิ่งนั้นว่าฉนวน แต่ถ้า มีสมบัติแบบยอมบ้างไม่ยอมบ้างนะครับ จะมีนะบางอันเนี่ยยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน หนึ่งร้อย ผ่านไป ห้าสิบ ผ่านไป สี่สิบ เนี่ยเราจะเรียกเขาว่า สารกึ่งตัวนำ เรามาดูกันนะว่าว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับ ทุกคนเปิดที่หน้า ยี่สิบสี่ ดูไปด้วยนะครับ หน้าที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยเด็กชายคนนี้เนี่ยพ่อกับแม่ซื้อรถใหม่มา ปรากฏว่า รถคันนั้นเนี่ยไม่มีที่เติมน้ำมันเลย ปกติจะมีฝาเติมน้ำมันใช่ไหมลูก รถรุ่นใหม่หลายรุ่นเนี่ยจะเป็น รถที่ใช้ไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะสังเกตเห็นได้ว่ารถรถเหล่านั้นเนี่ยจะต้องต่อเข้ากับหัวจ่ายไฟฟ้าแบบนี้ ในอนาคตโรงแรมโรงแรมไหนที่จะสร้างโรงแรมจะต้องนึกถึงบริการบริการที่ต้องมีคือที่จอดรถต้องมีที่เสียบไฟฟ้านะครับ อย่างตอนนี้เห็นในโฆษณาใน YouTube จะมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าสามารถชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ย ขับได้ห้าร้อยกิโลเมตร เอออันนี้น่าสนนะ เพราะการ ที่สามารถขับได้ระยะ ไกลๆได้ยาวๆได้เนี่ย จะเป็นจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ นี่เห็นไหม คนคนนี้ก็ต้องมีที่ชาร์จไฟฟ้านะครับ แล้วเขาก็บอกว่า เอ๊ะ ถ้าถ้าเกิดตัวเชื่อมต่อไฟฟ้าที่มายังแบตเตอรี่ของรถเนี่ย มันจะมาได้ยังไงนะ ใช่ไหมครับ แสดงว่าสายไฟใช่ไหม สายไฟรวมถึง ตัว ที่นำไฟฟ้าต่างๆเนี่ย จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าตัวนำ เรามาดูกันนะครับ เปลี่ยนไปที่แบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบเอ็ด นะครับ หน้า ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ข้อแรกนะครับ ข้อหนึ่ง เขาถามว่ารถยนต์ไฟฟ้าใช้พลังงานจากอะไร คำตอบคือรถยนต์ไฟฟ้านักเรียนเขียนเองนะนักเรียนเขียนเองนะรถยนต์ไฟฟ้าใช้พลังงานจากไฟฟ้าและแบตเตอรี่บางคนบอกว่าครูแชมป์ขาหนูเขียนว่าไฟฟ้าอย่างเดียวได้ไหมได้นะลูกเพราะว่าสุดท้ายแล้วแบตเตอรี่ก็เป็นตัวประจุเก็บไฟฟ้าแต่บางคนบอกครูครับผมอยากเขียนเพื่อความชัวร์เขียนไปเลยเขียนแบตเตอรี่ด้วยก็ได้เอาใหม่นะ ข้อนี้หนูจะต้องเขียน หนูจะต้องเขียนว่ารถยนต์ไฟฟ้าเอาเขียนให้ก็ได้รถยนต์ไฟฟ้า ใช้ พลังงาน จาก ไฟฟ้า และ และแบตเตอรี่ อ่าโอเคนะ ต่อไป วัสดุที่นำไฟฟ้าได้มีสมบัติอย่างไรข้อนี้แนวคำตอบจะต้องตอบว่าวัสดุที่นำไฟฟ้าได้ต้องมีสมบัติคือยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านของใครจดไม่ทันหนูรีเพย์นะลูก เดี๋ยวครูแชมป์ขอไปหน้าถัดไปเนาะ อันนี้คือเป็นการทดลองนะครับเป็นการทดลอง อ่าตรงทำเป็นคิดเป็นนะครับตรงนี้เอาไปใส่ในแบบฝึกหัดนะทั้งสองข้อเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกัน นะครับเราจะมาทำการทดลองกัน ทีนี้สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยครูแชมป์ขออนุญาตเพิ่มอีกสองอย่างก็คือเงินแล้วก็ทองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันนะครับ หลังจากที่ดูวิดีโอเสร็จแล้วนะครับนักเรียนครับนี่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้นักเรียนอย่าลืมนะเอาตรงทำเป็นคิดเป็นมาเขียนนะมีสองข้อมีบางคนตลกมากเลยพอครูแชมป์บอกว่านักเรียนอย่าลืมเอาตรงทำเป็นคิดเป็นมาเขียนนะเขาเขียนว่าทำเป็นคิดเป็นทั้งเล่มอ่ะนักเรียน <laughs> เออถ้าเป็นการให้คะแนนก็จะคงจะได้คะแนนไม่เต็ม อ่าทีนี้ถ้า เดี๋ยวตอนนักเรียนดูนะครับตอนนักเรียนดูเปิดหน้านี้ไว้นะครับ เปิดหน้านี้ไว้แล้วก็มาดูว่า อันไหนบ้างที่สว่างและไม่สว่างนะครับเสร็จแล้วพอสังเกตเช่นถ้าอันแรกเนี่ยนักเรียนนักเรียนบอกว่าลูกกุญแจพอต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าแล้วสว่างนักเรียนก็ติ๊กแต่ถ้ามันไม่สว่างนักเรียนก็ติ๊ก ตัวนี้นะครับเดี๋ยวครูจะทำคลิปแยกเนาะทำจากคลิปตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปอีกคลิปหนึ่ง โอเคนะครับ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิลทูไทย ดอท โอ อาร์ จี ครูแชมป์ ดอท คอม และ เฟซบุ๊ก ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ